แล้วหญิงจะตอบเจ้าพี่ว่ายังไง
ฟ้ารุ่ง
เจ้าพี่
พี่ใจเหลือเกิน ที่ได้เจอเจ้าอีก ทำไมเล่า
ถวายบังคมเพคะ
ทำไมเจ้าต้องออกห่างพี่
คือว่า
เจ้าเป็นอะไร
น้อง น้องไม่ค่อยสบายนะเพคะ ถ้าเจ้าพี่อยู่ใกล้ อาจจะติดไข้จากน้องได้นะเพคะ
ทอง ไม่เป็นไรหรอก เราทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน ที่สำคัญ ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่สบาย พี่คนนี้ ก็ไม่เคยกลัว แต่ก็เอาเถอะนะ ถ้าเกิดว่าน้องท่านไม่สบาย เจ้าไปกินยาซะเถอะ
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวพี่จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ
ผมฉันขอตัวก่อนนะเพคะเจ้าพี่
เดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะเพคะ
ไอ้
และแล้วความจริง
แต่พี่มีเรื่องจะคุยกับเจ้านิดนึง
พระองค์ฟ้าน้อยเรชรู้แล้ว ว่าฟ้ารุ่งพระกนิษฐาของเธอตั้งท้อง
องค์หญิงท้อง
เจ้าพี่
ไม่ ไม่ มัน มันเป็นไปไม่ได้ ฟ้ารุ่ง
เจ้าพี่
เจ้า เจ้าท้อง นี่เจ้า
น้องขอโทษ
เจ้าท้องอย่างไรเนี่ย
น้องผิดไปแล้ว เจ้าพี่ ฆ่าน้องเลยใช่ไหมคะ
ฟ้ารุ่ง
น้องมันไม่ดีเอง
เจ้า ไม่ ทำไมใช่คนผิดหรอก
เจ้าพี่
พี่ต่างหาก พี่คือคนผิด แต่เพราะว่าพี่มันหวังแต่ความแค้นจนมากจนเกินไป ทำให้พี่นั้นลืมน้องสาวตัวเองที่รัก
เจ้าพี่
ฟ้ารุ่ง ไหนๆเจ้าก็ท้องขึ้นมาแล้ว เจ้าบอกพี่มาเถอะ เจ้าท้องกับใคร
เจ้าพี่ น้องบอกเจ้าพี่ไม่ได้เพคะ
ไม่ได้สิ เจ้าเป็นน้องพี่
น้อง น้องไม่กล้าบอก
ทำไม ทำไมเจ้าบอกพี่ไม่ได้เล่า
เจ้าพี่
เบาๆเดี๋ยวเจ้าอาวาสตื่น
ถ้าเจ้าพี่รักน้องอย่าถามน้องอีกเลย
ไม่ ไม่ได้
แค่นี้น้องก็เจ็บปวดมากพอแล้ว
ฟ้ารุ่ง เจ้านึกถึงแต่ความรู้สึกของตนเอง แต่ทำไมไม่นึกถึงความรู้สึกของผู้เป็นพี่
เจ้าพี่
พี่จะต้องอับอายชาวประชาสักแค่ไหน ที่มีน้องสาวเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่กลับหาผัวไม่ได้ เจ้าตอบพี่มา เจ้าท้องกับใคร
ผมฉันตอบไม่ได้
เจ้าตอบพี่มา
น้องตอบไม่ได้เพคะ
ทำไมเจ้าตอบพี่ไม่ได้ฮะฟัง
พอง ใจเย็นพี่ค่ะ ไอ้เสียเวลา
กูอยาก ตัดหัวเสียให้กระเด็นแต่เสียดายที่มึงเป็น น้องกู
เจ้าพี่
มึงมาสร้างเรื่องให้อดสู นี่หรือ น้องกูฟารุก ไม่รู้ว่าใคร เป็นผัว นี่พี่อายเขาทั่วทั้งกรุง
เจ้าพี่
ของท่านใจเย็นพี่ค่ะยังไงก็น้องใจเย็นก่อนเชื่อหม่อมฉัน ค่อยพูดค่อยๆจากันพี่ค่ะ